อ้าว ปั๊บหันหน้า
ถูกแล้ว
โอเค
ใช่ไหมล่ะหันหน้าพิษเด่นน่ะ มันต้องมันต้องเขียนหันหน้าไปทางนี้
สี่
เขียนเขียนทางหลังนี่เลย
นุ
เออนั่นแหละหนึ่งหก
ต่อไปสี่กับหนึ่งเป็นห้า ห้ากับห้าเป็นสิบ หกกับหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดกับเจ็ด เป็น ดูก่อน เอาขึ้นมาเจ็ดดีกว่า เจ็ดเดี๋ยวก็แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เก่งจังเลย
สิบสี่ เอาขึ้นมาเก้า เก้าเดี๋ยวก็สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ไม่ใช่เลยนับผิดแล้ว นับใหม่เนี่ยเอาขึ้นมาเก้า เก้าไหนอันนี้กี่นิ้วละ
เก้า
อืมอืมอะไรอันนับ
เก้าแล้ว
เก้าแล้วอะไร
เก้าแล้วแปด เก้าแล้วเจ็ด
เก้าแล้วก็สิบเลย
เก้าแล้วก็สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด เหมือนสิบแปด
โอ้โหสุดยอดเลย
เขียนวรวัฒน์ดีกว่า
อ่ะเขียน
แล้วก็เขียนเลขห้าร้อยด้วย ใช่ไหมพ่อ
เขียนนามสกุลเป็นไหมนะ
นะ
นามสกุลด้วย ถาดความรีนะเขียนเป็นไหม เขียนนามสกุลเป็นไหม
นามสกุลนี่
อ่ะอ่ะเขียนเนี่ยเขียนวรวัฒน์ภาษาอังกฤษด้วยอะไรไหม
หนูครับ
เก่งจังเลย
เดี๋ยวก็เขียนหนึ่งร้อย
อืม
ไม่ใช่ห้าร้อย โอ้โหเอาเป็นเก้าร้อยดีกว่า
งวดนี้หวยออกอะไรอะ
หอยออกไปหนึ่ง
อะไรนะ
หอยออกหนึ่ง
หนึ่งอะไร
หนึ่ง
หนึ่งอะไร
หนึ่งสิบเอ็ด
เขียนให้ดูในหวยออกอะไรเนี่ยเขียนตรงนี้ได้ไหม